สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาชมกับล้อ Lenso นะครับผมตัวนี้เป็นล้อ แม็ก Quinta นะครับผมเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยของสำนัก Lenso นะครับซึ่งท่านใดนะครับที่ขับรถ SUV รถ PPV นะครับผมที่ต้องการ ใส่ล้อที่มีคุณภาพล้อแบรนด์คนไทยนะครับผม LENSO QUINTA ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผมกับรถที่มีลักษณะเป็นสีขาวสีดำนะครับผม หรือว่าสีต่างๆนะครับผมลองมาเทียบลายนะครับผมหรือว่าเข้ามาสั่งจองที่ร้านได้เลยนะครับผมตัวนี้มีทั้งขอบ สิบแปด นิ้ว และก็ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมก็ ราคานะครับผมก็ขอบ สิบแปด อยู่ราคาที่วงละ แปดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนขอบ ยี่สิบ อยู่วงละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าใครสนใจล้อแม็ก Lenso มีรับประกัน นะครับผมและเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ในโซนของภาคอีสานและก็ในจังหวัดสุรินทร์สามารถที่จะเข้ามาเทียบลายหรือว่าสั่งจองผ่านเพจของเราได้เลยนะครับผมอยากได้ล้อ Lenso นึกถึง wichienramyangyont นะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพ มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับทางช่อง ยูทูบ wichienramyangyont หรือว่าเพจ wichienramyangyont นะครับผมยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ